พูดถึงสภาพอากาศนะคะตอนนี้กรุงเทพไม่ค่อยจะหนาวแล้วแต่ว่าในหลายพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยยังหนาวมากแล้วก็หนาวเย็นนะคะโดยเฉพาะที่แม่สวยเชียงรายก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่รวมไปถึงผู้พิการอยู่ด้วยล่าสุดนะคะทหารก็ยังคงเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะทางศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่37นะคะก็ลงพื้นที่จัดกำลังพลไปที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะคะนำผ้าห่มและถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้กับคุณตาคุณยายในพื้นที่โดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่37ค่ะจัดกำลังพลจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนำโดยร้อยตรีณัฐพลบุญทัพหัวหน้าชุดปฏิบัติการประสานการคุ้มครองป้องกันชุมชนโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ลงพื้นที่ไปที่นี่นะคะที่ตำบลป่าแดดค่ะมีการจัดกิจกรรมมอบรอยยิ้มด้วยความห่วงใยมอบความจริงใจสู้ภัยฤดูหนาวนี้เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเจ้าหน้าที่เดินเท้าเข้ามามอบถุงยังชีพพระราชทานรวมไปถึงผ้าห่มกันหนาวจากกองทัพบกนะคะรวม7พื้นให้กับกลุ่มเปราะบาง3ครอบครัวที่นี่มีครอบครัวของนายจศรีคาบูนางนามิอื้อจนุแล้วก็นายจจูแออูซึ่งเป็นผู้สูงอายุและผู้พิการที่มีฐานะยากจนด้วยนะคะการส่งมอบในครั้งนี้หวังจะบรรเทาความเดือดร้อนจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ไปพูดคุยกับคุณตาคุณยายเรื่องของการดูแลสุขภาพการสวมใส่เสื้อผ้าให้อบอุ่นเพื่อป้องกันโรคทางเดินหายใจก็สร้างความซาบซึ้งใจให้กับประชาชนที่ได้รับมอบสิ่งของนะคะพ่ออุ้ยแม่อุ้ยก็ขอบคุณทหารที่ไม่ทอดทิ้งแล้วก็เป็นที่พึ่งให้กับประชาชนในทุกสถานการณ์ค่ะ
ครับ ครับภาคเหนือยังหนาวจริงๆนะฮะท่านผู้ชมดู
ใช่ค่ะ